พี่ฝนฝนครับช็อกโกแลตซีสคืออะไรหรอครับช็อกโกแลตซีสไม่ใช่ช็อกโกแลตแท่งแน่นอนค่ะมันคือถุงน้ำในรังไข่เกิดจากเลือดเก่าตกค้างนี่แหละค่ะแล้วก็แพร่กระจายไปในรังไข่ทำให้เยื่อบุมดลูกเนี่ยเจริญผิดที่สาเหตุที่เป็นแบบเนี้ยก็มาจากความเย็นและการไหลเวียนของเลือดผิดปกติฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะกินน้ำเย็นช่วงเป็นประจำเดือนนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ตรวจเจอว่าตัวเองเป็นช็อกโกแลตซีสก็ควรที่จะให้คุณหมอผ่าตัดเอาออกนะคะไม่ใช่ปล่อยทิ้งเอาไว้นะถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะพี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดูพี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนนะคะ พี่ฝนฝนคะถ้าน้องสาวมีกลิ่นคาวกลิ่นปลาเค็มเกิดจากอะไรหรอคะแล้วมีวิธีรักษาไหมคะเกิดจากความอับชื้นค่ะถ้าเราเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจดูแลน้องสาวเข้าห้องน้ำเสร็จใส่กางเกงพึบได้เลยน้องสาวเราก็จะมีกลิ่นอับแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเราก็ควรที่จะใช้เช็ดชู่เนี่ยเช็ดทำความสะอาดซับจากข้างหน้าไปข้างหลังนะจ๊ะใส่กางเกงรัดๆแน่นๆก็ทำให้น้องสาวอับชื้นได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องเอาน้ำหอมไปฉีดน้องสาวนะแค่เราเนี่ยล้างทำความสะอาดเช้าเย็นก็พอค่ะหรือจะใช้พวกน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นก็ได้เหมือนกันและช่วงที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะคะเปลี่ยนทุก4ชั่วโมงได้ก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยน้องสาวก็จะอับชื้นแล้วก็เหม็นมากเลยล่ะค่ะแต่ถ้าใครที่มีกลิ่นฉุนแบบรุนแรงเลยนะคะคนรอบข้างยังได้กลิ่นอันนี้ต้องไปตรวจภายในนะเราจะเป็นโรคอะไรได้ก็ต่อเมื่อคุณหมอตรวจดูนะคะไม่ใช่ไป search เอาจาก Google นะจ๊ะถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะพี่ฝนอ่านคอมเมนต์ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดูถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ พี่ฝนฝนคะหนูอยากรู้ว่าทำไมเวลาหน้าหนาวเป็นประจำเดือนมันปวดท้องมากล่ะคะสาเหตุก็มาจากความเย็นที่ทำให้ระบบภายในร่างกายเราไหลเวียนไม่ดีค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยปวดท้องประจำเดือนจุดศูนย์กลางของผู้หญิงไม่ใช่ใจนะคะแต่เป็นที่มดลูกส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ไม่ค่อยให้ความสนใจให้ความสำคัญกับมดลูกเท่าไหร่หรอกค่ะพี่ฝนฝนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะจนมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังถึงรู้ว่าอุ้ยผู้หญิงเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยมดลูกนะคะเพราะฉะนั้นการกินของเย็นก็จะส่งผลถึงมดลูกเหมือนกันและทำไมเพื่อนหนูกินของเย็นแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยล่ะคะร่างกายคนเราไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนเราเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุร้อนก็ได้นะคะส่วนเราเนี่ยเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วหรือเปล่าถ้ายิ่งเราเป็นคนขี้หนาวเราก็ยิ่งไม่ควรกินของเย็นเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะดูแลตัวเองให้ดีก็พอถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะพี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดูพี่ฝนฝนขออนุญาตตอบกลับเฉพาะคนที่ติดตามก่อนนะคะ พี่ฝนฝนคะถ้าเราฝังเข็มจะเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะฝังเข็มอะไรคะฝังเข็มยาคุมหรือยังไงถ้าฝังเข็มยาคุมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมะเร็งปากมดลูกเลยนะคะ ฝังเข็มยาคุมเนี่ยป้องกันไม่ให้ตัวเราท้องค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่อยากที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราก็ควรที่จะไปฉีดยานะคะ เดี๋ยวนี้เขาฉีดยาได้ตั้งแต่ 9 ขวบเลยนะ แล้วมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ได้เกิดใน 3 วัน 7 วันนะคะ เจ้าตัวเชื้อ HPV เนี่ยจะเข้ามาฝังอยู่ในร่างกายเราเนี่ย 5 ปี 10 ปีเลยนะ ใครที่มีพสพตั้งแต่อายุน้อยๆ เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ของผู้ชายไม่สะอาด พวกนี้เสี่ยงหมดนะคะ เราดูแลน้องสาวเราไม่ดี มีแผลติดเชื้อที่น้องสาว เราจะเป็นมะเร็งได้ไม่ใช่ถามหมอ Google นะคะ เราควรที่จะไปหาหมอสูตรวจภายในนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ